ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้ ทุกคนก็ได้แฮปปี้กันอย่างทั่วหน้า ส่วนข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เราก็มีมาฝากเหมือนกันอีกเช่นเคยครับ United Unlock จะมาปลดล็อกเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราได้รู้กัน เริ่มกันที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสกันก่อนเลย ที่ออกมาบอกด้วยตัวเองเลยว่า อนาคตหลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้ว ก็จะไปผันตัวเป็นโค้ชอย่างแน่นอน โดยบรูโน่บอกว่าชีวิตของเขามีแต่ฟุตบอลมาโดยตลอด และก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่า ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลแล้ว ชีวิตจะออกมาเป็นยังไงบรูโน่อยากสนุกกับฟุตบอลไปตลอดครับ ซึ่งถ้าเขาเลือกบอกว่าคงอยากจะเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน และจะมีความสุขมากๆด้วย แค่คิดภาพก็เท่แล้วครับบรูโน่ยื่นมาคุมทีมข้างสนามในโอลด์ทราฟฟอร์ดขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดการซื้อขายล่าสุด จอห์น บาร์นส์ในฐานะกูรูลูกหนัง ก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรตัดใจจากพอล พ็อกบาได้แล้ว และหันไปเดินเครื่องเต็มกำลังกับเป้าหมายรายใหม่อย่างแฟรงกี้เดยอง โดยบาร์นส์เชื่อว่าเดยองจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม ทั้งในเรื่องของฝีเท้า และอายุการใช้งาน ที่ตอนนี้เพิ่งมีอายุแค่ 24 ปีเท่านั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าความเป็นไปได้นั้นค่อนข้างยากในการคว้าตัวในตอนนี้ แต่ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ มันจะส่งผลดีต่อทั้งสโมสรและตัวนักเตะอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับพอล พาร์เกอร์ อดีตนักเตะของพวกเราก็ออกโรงแนะนำให้ราล์ฟ รังนิกไปคว้าตัวอันโตนิโอ โรดิเกอร์เข้ามาร่วมทีมให้ได้สำหรับการจับคู่กับราฟาเอล วารานเพื่อสร้างความแข็งแกร่งเกมรับให้กับทีม โดยเขาเชื่อว่าโรดิเกอร์เป็นอีกหนึ่งในกองหลังที่มีคุณสมบัติ perfect มาก ทั้งการอ่านเกม ความเร็ว รวมถึงการเข้าสกัดบอลที่เด็ดขาด และที่สำคัญที่สุดคือสัญญาของเขากำลังจะหมดลงกับเชลซีอีกด้วยทำให้โอกาสในการโน้มน้าวใจค่อนข้างเปิดกว้างมากๆ ถึงแม้ว่ามีหลายๆสโมสรในยุโรปต่างจับตาดูสถานการณ์ของโรดิเกอร์อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าโรดิเกอร์มาได้จริงๆ อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็อาจจะตกกระป๋องไปเลยก็เป็นได้ ส่วนเรื่องแอนโทนีมาเซียลที่ดูท่าแล้วไม่น่าจะจบกันเร็วๆนี้ เพราะล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าแอนดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิล confirm ด้วยตัวเองเลยว่าเขาไม่ต้องการซื้อมาเซียลเข้ามาสู่ทีม ถึงแม้ว่าทีมกำลังอยู่ในสถานการณ์หนีตกชั้นอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม เพราะมาเซียลเองก็ไม่ใช่สิ่งที่ทีมกำลังตามหา โดยตอนนี้เขาโฟกัสกันที่ตำแหน่งกองกลางกับกองหลังมากกว่า ดังนั้นเรื่องมาเซียลกับนิวคาสเซิลตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนสถานีต่อไปของมาเซียลสุดท้ายแล้วจะไปจบตรงที่ตรงไหน ตอนนี้ก็อาจจะเร็วเกินไปที่เราจะสรุปได้ ปิดท้ายกันที่ดีลของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่สื่อในเยอรมันเนมลินได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะทุ่มเงินก้อนโตในการจ่ายค่าฉีกสัญญาฮาแลนด์จำนวน 75 ล้านยูโรในช่วงซัมเมอร์หน้า เพื่อมาเป็นอนาคตในการล่าตะข่ายให้กับทีมต่อไป ซึ่งจำนวนเงิน 75 ล้านยูโร มันไม่น่าเป็นปัญหาอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วสำหรับการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของวงการมาร่วมทีม แต่ปัญหาที่ใครๆหลายคนอดห่วงไม่ได้ก็คือ เรื่องของค่าเหนื่อยที่อาจจะแพงจนถึงทะลุเพดานเลยก็ว่าได้ รวมถึงตัวเอเจนต์อย่างมิโนไรโอลาที่ความสัมพันธ์ของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้สวยหรูอีกด้วย แต่สุดท้ายไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์อันดีกับรังนิกกับฮาแลนด์ก็อาจจะมากลบปัญหาต่างๆ เหล่านี้ลงได้ เหมือนกับตอนที่สมัยทั้งคู่เคยร่วมงานตอนอยู่เรดบูลซาบวก และก็หวังว่าสุดท้ายพวกเราจะได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เข้ามาสู่ทีมจริงๆนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ